เช็คมาตรการเยียวยาแรงงาน เลิกจ้างหยุดกิจการชั่วคราว บริษัทต้องจ่ายให้เท่าไหร่ มาเช็คกันเลยนะครับกับมาตรการการเยียวยาแรงงานนะครับ จากสถานการณ์โควิด -19 หากเลิกจ้างนะครับ ถูกเลิกจ้างบริษัทจะต้องจ่ายให้กี่เดือนนะครับ ส่วนกิจการการท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะครับ ทาง Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะครับ ได้เผยข้อมูลจากกระทรวงแรงงานนะครับ เกี่ยวกับมาตรการการเยียวยาแรงงาน ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ทั้งกรณีที่นายจ้างปิดกิจการหรือเลิกจ้างนะครับ บางส่วนพนักงานแต่ละคนนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาคนละกี่เดือนนะครับ นอกจากนี้นะครับ กรณีนายจ้างหยุดกิจการนะครับ ชั่วคราวจากเหตุจำเป็นเช่น เศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีออเดอร์ นายจ้างต้องจ่ายเงินให้กับลูกจ้างนะครับ ไม่น้อยกว่า 75% ของค่าจ้างนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ลูกจ้างต้องหยุดงาน ทั้งนี้นะครับ กรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราว ในกิจการการท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินยังอยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกันกับกระทรวงการคลังนะครับ ให้ได้รับสิทธิ์การชดเชยการขาดรายได้ มาดูข้อมูลเชิงลึกกันครับ กระทรวงแรงงานกรณีการเยียวยาแก่แรงงานที่รับผลกระทบจากโควิด -19 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ กรณีนายจ้างเลิกจ้าง ทั้งหมดนะครับ บางส่วนหรือปิดกิจการนะครับ นายจ้างจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 นะครับ ด้านประสบการณ์การทำงานนะครับ ถ้าน้อยกว่า 1 ปีนะครับ อัตราการชดเชยอยู่ที่ 30 วัน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี ชดเชย 90 วัน 3 ปีแต่ไม่เกิน 6 ปี ชดเชย 180 วัน 6 ปีแต่ไม่เกิน 10 ปีนะครับ 240 วัน 10 ปีแต่ไม่เกิน 20 ปี ชดเชย 300 วัน 20 ปีขึ้นไปนะครับ ชดเชย 400 วันครับ มีหมายเหตุว่านายจ้างต้องแจ้งให้ลูกจ้างนะครับ ทราบเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 1 งวดนะครับ ของการจ่ายค่าจ้าง ถัดมานะครับ กรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราวจากเหตุจำเป็น เช่นเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีออเดอร์นะครับ นายจ้างต้องจ่ายเงินให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่า 75% ของค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลูกจ้างหยุดงานนะครับ ถัดมาจะเป็นกรณีนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราวในกิจการท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินนะครับ ตัวนี้นะครับทางข้อมูลจาก กระทรวงแรงงานนะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับอยู่ระหว่างการปรึกษา ด้านสำนักงานประกันสังคมนะครับกรณีนายจ้างเลิกจ้างทั้งหมดบางส่วนหรือปิดกิจการนะครับลูกจ้าง จะได้รับนะครับเงินเพิ่มเติมจากสิทธิประโยชน์การทดแทนกรณีว่างงานจากกองทุนประกันสังคม70%ของค่าจ้างนะครับจนกว่าจะได้งานใหม่แต่ไม่เกิน200วันครับ กรณีสถานประกอบกิจการถูกรัฐสั่งปิดเป็นกรณีชั่วคราวเนื่องจากเหตุสุดวิสัยโควิด -19 นะครับกองทุนประกันสังคมจะจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับ62%ของค่าจ้างจนกว่าจะกลับมาเปิดกิจการได้อีกครั้งแต่ไม่เกิน90วัน หากสถานการณ์ยืดเยื้อ90วันนะครับเกิน90วันขึ้นไปกระทรวงแรงงานจะพิจารณาให้ความช่วยเหลืออีกต่อไปครับ จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมถ้าหากมันเกิน90วันนะครับ ถัดมาจะเป็นกรณีนายจ้างให้ลูกจ้างนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงหยุดงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของหรือการกักตัวนะครับ กองทุนประกันสังคม จ่ายประโยชน์ทดแทนนะครับกรณีว่างงาน62%ของค่าจ้างนะครับจนกว่าจะสามารถกลับมาทำงานได้อีกครั้งแต่ไม่เกิน90วันครับ วันแรกการยกเลิกแสนคน ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ขู่ถ้าข้อมูลเท็จจะเจอคุก สำหรับนะครับวันแรกในการที่ให้ประชาชนนั้นยกเลิกการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทสู้โควิด -19 นั้นนะครับ ก็มีการขู่แล้วนะครับว่าถ้าข้อมูลเท็จนะครับจะผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีโทษสูงสุดทั้งจำและปรับนะครับทันที วันที่ 4 เมษายนนายเล่าลนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่านะครับการเปิดให้ประชาชนนั้น แจ้งยกเลิกการลงทะเบียนเพื่อสละสิทธิ์นะครับการรับเงินชดเชยโควิด -19 5,000 บาทในวันแรกนั้น มีประชาชนนะครับแจ้งยกเลิกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100,000 คนนะครับ ซึ่งรัฐบาลขอความร่วมมือให้ประชาชนที่คุณสมบัติไม่ตรงตามที่กำหนดไม่ได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับหรือ ขณะนี้กลับมาทำงานนะครับมีงานทำ มีรายได้สามารถแจ้งขอยกเลิก รับเงินได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะไม่ถือว่ามีความผิดแต่อย่างใด หลังจากนี้นะครับถ้ากระทรวงการคลังนำรายชื่อผู้ลงทะเบียนเข้าระบบการตรวจสอบและเรียกเข้า ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หากพบมีการลงทะเบียนให้ข้อมูลเท็จเช่นไม่ได้ เดือดร้อนจริงๆหรืออยากฉวยโอกาสเข้ามารับเงินนะครับจากภาครัฐ ทั้งที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนนะครับจะถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีโทษสูงสุดทั้งจำและปรับทันทีนะครับ ปัจจุบันนะครับณวันที่ 4 เมษายนนะครับ มีผู้ขอรับเงินชดเชยนะครับกว่า 24 ล้านคนซึ่งกระทรวงการคลังได้เร่งนำข้อมูลไปตรวจสอบโดยเร็วที่สุด และจะทยอยแจ้งผลการ ลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ผ่านการตรวจสอบที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาผ่านทาง SMS นะครับในวันที่ 8 เมษายนนี้ส่วนผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับจะได้รับการแจ้งเช่นกันว่า ซึ่งส่วนใหญ่ มีคุณสมบัติไม่ตรงกับที่กำหนดเช่น เคยว่างงานมานานแล้วบางคนไม่ได้รับความเดือดร้อนนะครับแต่มาลงทะเบียนเพื่อหวังโชคนะครับรับเงินไปบ้าง ทำให้รัฐบาลต้องมาตรวจสอบอย่างเข้มข้น ส่วนคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับรัฐบาลพร้อมจะดูแลแน่นอน นายลวรณนะครับยังกล่าวอีกว่าการเปิดให้แก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ใส่ข้อมูลผิดพลาดนั้น ธนาคารกรุงไทยนะครับ กำลังเร่งนะครับ ปรับปรุงข้อมูลปรับปรุงระบบอยู่นะครับจะเปิดให้แก้ไขได้ในเร็วนี้ แต่ระบบ นะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับก็จะแจ้งให้ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปกรอกข้อมูลการลงทะเบียนซ้ำนะครับหรือกดยกเลิกสิทธิ์ไปแล้วนะครับกลับเข้ามาลงทะเบียนใหม่ เพราะการยกเลิกจะถือว่าเป็นการเสียสิทธิ์นะครับ เป็นการสละสิทธิ์ไปเลยทันทีนะครับและไม่สามารถมาลงทะเบียน ใหม่ได้อีกครับ ยกเลิกเราไม่ทิ้งกันกรุงไทยมีคำตอบลงทะเบียนอีกรอบทำได้หรือไม่ ธนาคารกรุงไทยนะครับ มีการตอบคำถามนะครับสำหรับ การยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันในมาตรการการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ยกเลิกแล้วจะลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่มาดูกันเลยครับ ภายหลังนะครับที่ธนาคารกรุงไทยนั้น เปิดให้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันมาตรการการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะขอยกเลิก การลงทะเบียนเนื่องจากลงทะเบียนผิดพลาด คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับ โดยสามารถกดยกเลิกได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนนะครับปี 63 เป็นต้นไปนั้นซึ่งต่อมาได้มีหลายคนนะครับเกิดความสงสัยว่า หากขอยกเลิกการลงทะเบียนไปแล้ว จะสามารถขอลงทะเบียนใหม่อีกครั้งได้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้แฟนเพจ กรุงไทยแคร์นะครับ ได้โพสต์ข้อความว่าขอยกเลิกแล้วไม่สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ แต่หากได้รับ SMS ยืนยันเรียบร้อยแล้วจะไม่สามารถขอยกเลิกการลงทะเบียนได้สำหรับท่านที่ต้องการแก้ไขข้อมูล ต้องรอนะครับ รอ SMS แจ้งลงทะเบียนไม่สำเร็จ ก่อนนะครับ จึงจะสามารถแก้ไขข้อมูลได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของผู้ลงทะเบียนที่ให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน ผ่านการตรวจสอบและคัดกรองตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วนะครับ จะมีการทยอยส่ง SMS นะครับ เพื่อแจ้งผลการลงทะเบียน ทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 63 เป็นต้นไป ในการนี้นะครับ ผู้ใด ได้รับสิทธิ์ขอให้รอรับเงินนะครับ การโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบสาเหตุได้ที่ www.raomaithingan.com ได้ครับ